สายไฟสายไฟนันนี้สายทองเากระดึงออกดึงออกเป็นเส้นปัญหาของตะกะแตนปัญหาของข้อตะกะแตนเนาะปัญหาที่ตะกะแตนมันกัดซิปปัญหาของซิปที่มาตะกะแตนมักกัดซิปซ่อมแล้วซ่อมอีก เราเคยเดทดลองมาหลายวิธีออกซิลิโคนทากันยังโบยูก็ยังกัดได้คือเกา่าสมแนวสอมอีกตัวนี้นะแล้วพอดีเรามาคิดได้อีกวิธีหนึ่งที่จิมาเห็ดมันอยู่วามันกัดได้ได้วิธีได้สูตรมาอีกสูตรหนึ่งนี่ยนอยากพิโนงมาเบ้าง สายไฟสายไฟในนี้เอามันตัวเอาใหญ่หน่อยนึงเนาะนะคเัามาปอกเขาตัดตัดออกเขาตัดออกไปแล้วเนาะจีออกเขาตัดออกเขต้องเอาเงาลายประมาณจะคาศอกคาแขนเนาะประมาณจะคาแขนนี่ก็ได้ความยาวนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเซนนะสายไฟมันจะมีไอ้นี่ มีสายน,น้อยนี่เอาสายน,น้อยนี่แหละสายทองตัวนี้เนี่ยเขามายิบรับรองอยู่ออกเอาแต่สายทองนะก็ดึงออกดึงออกเป็นเส้น,นดึงออกเป็นเส้นน้อยนี บืดสายไฟเสียดเรือยิน้ำเงินน้ำซาหนหอนเปี่เพราะว่าเคยเคยเห็ดมาอีกอีกครอ,อกหนึ่งเห็ดมาแบบนี้แล้วเอาใส่รวดนันนี้บบนะยูุ่มมีปัตเหตเแบบสูตรนี้มาแล้วบริสอมอีกจักเถื่อตัวน,นี้นะเป็นคอ,อกคอ,อกใหม่คอ,อกที่สองอีกมันเริ่มมันเริ่มกัดแล้วเขาก็เลยซิมาเห็ดก็เลยมาแบ่งปันเถื่ออยาก เลยมีปัญหาเรื่องตะกะเตนมากัดซิบเอาสูตรของเขานี่ไปใส่ร้องเบิงดูแล้วนี่สงใสยมันฉีกเค็ดแขวดมันกัดบ่ได้นี่มองมึงเดอ้อถ้ารากามีปัญหาเรื่องตะกะเตนมากัดกล้องมาใ,ใกล้ๆกอนยิบรวดและบาดนี่แต่เวลายิบเขาก็ต้องคอยนิบโบหฮมันนั่นเกี้ยวนิบขึ้นมาธรรมดานีรวด ส่วนที่แรกเ้ขขาก็ส่วนมันนี่ห้อก็ขอดน้อยนึ่งดูว่าห้องมัดบาดนึงยมัดมันก็ได้เพราะว่ามันเป็นลวดอ่อนเนาะสายทองอ่อนมัดน,น้อยนึงมันก็ดูแลและมันยิบไปหน้าไปหลังไปหน้าไปหลังสิแล้วรับรองแก้ไขปัญหามัานห้องยิบไปหน้าแล้วไปยังห้องกับมันยิบกับหลังอีกแล้วก็ไปหน้าอีกคามซับไปซับมา แต่เวลาเ้ายิบเนี่ยเขาต้องอจับสายทองนี่พร้อมไล่เพื่อบรหิมันขอดเนาะมันเป็นระเบียบมันจังงั้นกับมันขอดแล้วมันจะยิบยากยิบไปจังซีแล,ปปล้วยิบไปเรื่อยๆจนเมื่อใส่ทองนี่แหละพันนี้คันเ้ามีเวลาเหาก็ยิบยิบส่องไปเรื่อยันใส่เสื้อนิลอนยิบแล้วมันตัวนัทีห้องยิบเสร็จในตอนแล้รกหอกันปะใบกันน้ำมันแต่่วาเหาก็ยิบสายทองเสริมเข้าไปอีกเอามาสังเกตบางตะก,กัน่นนนะ ตะกัดแต้มหมูมีนตะกัดเล่นมันกัดกินใสายเสื้อความหมายมั่นมาสังเกตเบื้องเนี้ยมันกัดกินเสื้อตุ่นหมูเมียนว่าแต่สิกัดเล่นยงจะเสือมันอื่นทอดบโบไปแเหนเนี้ยเห็นอยู่วันสิบนี่แล้เพิดกิทีนี้เด้อเกิดมีปัญหาลองใส่ดอกของเฮานี่เบื้องสูตรของเฮานี่เพราะว่าเห็ดมาลันครอบสองคอบแล้วผ่านเราจะเห็นสูตรนี้มามันกับบริกัดอีกจักเถอกัดโบได้ แล้วก็มันก็ทนอยนู่ได้ล่ะปองอย่างนี้วนะ่าบอทนด้ยมาซอกเอาตัวมันเอาใหญ่นหนึ่งเสียดสายไฟลงเหลืออยู่น้ำเงี้ยนนี่แหละมาใส่เนาะจิตนี้กะสวยจบไปสนิสกอนแดงปั่นก็มีวิธีใดสูตรใด้ดีๆก็จังสิมันแนะ่ยนำอีกสำหรับผู้มักเลี้ยงตะกระแต่